อิหยัง
สวัสดีนะครับ กินข้าวกันนะครับ ตำแตงกวาด้วยพี่น้องใส่แซลมอนผักบุ้งข้าวสวย กินบ่ได้ดอกเนาะข่อยหากันไปถอนเขียวมา
กินแต่ผัก
แต่ก็ <laughs> เพื่อความอยากถ่ายคลิปมานะพี่น้องเออก็เลยพยายามกินไป ไปถอนฟันฟันคุดเนาะไปถอนคลินิกพี่น้องบ่เจ็บปานใด
อีหลีเจ็บบ่
บ่เจ็บบ่เจ็บไม่มีแฮงนะข่อย
บ่แม่นตอนนี้หั้นนะ
ตอนนี้ก็เจ็บถือว่าน้อยกว่าน้อยกว่าตอนนั้น ไปถอนอยู่โรงพยาบาลพี่น้องโรงพยาบาลรัฐหมอก็บอกบ่ม่วนแถมเจ็บ ถ้าว่าให้เต็มสิบนี่โรงพยาบาลรัฐเต็มสิบคลินิกนี่ค่อยให้หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้อง หนึ่งคะแนน
เจ้าสิไปหาหยังเลยอืม
เพิ่นเฮ็ดบ่เจ็บเลย เว้าก็ม่วนป๊าดถอนโรงพยาบาลรัฐทรมานพี่น้องจนติดในหัวข้อยจนแบบบ่อยากกล้าไปถอนในคลินิกเลยข้อยลองเปิดใจเบิ่งถ้าบ่ถอนมันก็บ่หายเทื่อพี่น้องแบบว่าเป็นเป็นหายๆนะเป็นกลับเป็นมา กลับไปกลับมาว่าน่ะเปิดใจคลินิกตอนบ่ถอนได้ยินแต่เสียงแกะแกะแกะมันหักแต่บ่ได้เจ็บเขาฉีดยาชาเลยถอนโรงพยาบาลรัฐป๊าดโคตรทรมานบ่ได้ฉีดยาชาพอพี่น้องตอนเขาดึงเนาะจนสั่นมาสิจนไห้น้ำตาไหลฮะไห้ถอนแล้วแบบว่าเจ็บยาวมาจากห้องนะไปเข้าไหลเอาเลยแบบข่อยยังบ่ทันได้ออกเนาะ <laughs> ยังจากอยู่เช็ดน้ำตาก่อนน้ำตาไหลอายคนบ่ได้ไห้แต่มันไหลออกเองน้ำตาเอาไหลออกเลย <laughs> ไปเสร็จแล้วไปไปเดี๋ยวยืนเช็ดน้ำตาว่าจะเปิดประตูออกไอ้ม้วนพี่น้องขูดหินปูนพร้อมเลยไม่ว่าเขียวเคยคือว่าข้าวอะเป็นไง
ข้าวใช้เหลืองๆอยู่
เออยังเรื่องแต่ว่ารู้สึกว่ามันอะไรขึ้นนะมันเบาขึ้นในเขียวเลยหินปูนรุดไปก่อนก่อน <laughs> ขูดหินปูนหาเจ็บอยู่พี่น้องตอนดึงฟันนะบ่เจ็บเลย กูจะพูดนะเจ็บอยู่เฮ้ยแต่เทียบยมพุ่นไงยังไข้กว่าลงมารับยาเนี่ยแต่คือว่าจำนวนเงินก็ต่างกันพี่น้องหมดสี่พันกว่าเนาะอยู่คลินิกถอนมาอยู่โรงพยาบาลพันกว่าบาท
อันนี้คลินิกบ่
คลินิกตลาดเนี่ย
มันทางออกเอาไปให้เจ้าจะผิดเลย
ยัง
แต่
ตอนนี้ก็ถือว่าบ่เจ็บอยู่ได้อันนี้อยู่ได้เลยไปอยู่โรงพยาบาลอยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเจ็บต้องกินยาแทนเลือดไหลตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงมาจนฮอดค่ำปานนี้ยังบ่หยุดพี่น้องขอทำรีออกเลือดยังไหลอันนี้ค่อยข่าวไปชั่วโมงเดียวคายออกมาโอเคไม่ให้เลือดแต่เราค่อยบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจะไดแบบเขาเฮ็ดทรมานกันเลยคือแบบบ่ประคองกันเลยพี่น้องแถมเขายังเว้าแบบนั่นนะเฮ็ดอีกเจ็บมากเหรอเขาบอกประมาณนี้ขากันตรงนี้ว่ะคิดในใจว่าสิบ่ไปแล้ว <laughs> หลังจากที่ทอดได้เดือนหนึ่งมาอีกครั้งนี่ฟันคุดโอ้ชีวิตก็เลยลองตัดสินใจให้คลินิกเนาะเบิ่งให้ไปทอดมาคลินิกยังอีกสองสี่พี่น้องกันใจตอนนี้ทอนไปแล้วสองทอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งอยู่คลินิกหนึ่งทอนอยู่คลินิกเออถือว่าโอเคบ่เจ็บเนาะแต่ว่าเสียเงินหลายเลยอะมันโอเคเลยนะมันเฮ็ดให้เราบ่ลาพี่น้องก็อยากกลัวอยู่ห่างไกลไปสิถ้าเป็นคนโรงพยาบาลบ้านเรานะข้อยสิยอมป้าไว้บางเทื่อ <laughs> ยอมกินยาเอาให้มันหายนี่หน่อยก็ยังโอเคกายแท้ๆว่ะ ถอนฟันอ่ะปัดพันห้าเอ็กซเรย์พันหนึ่งขูดหินปูนพันห้า สี่พัน แล้วก็ เกาหลักพันอีกสองร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกอีกอย่างอีกร้อยหนึ่ง เป็นสี่พันกว่าบาท เพลงกับยาพี่น้อง <laughs> บ่เจ็บ ข้อยคิดว่าสิเจ็บคือกัน คนละแบบกันเลยฮะ แต่สิถ้าบ่อยากไป เจ็บตอนฉีดยามึนฮะ เขาก็บอกฮะเอานะจะฉีดแล้วนะ หนึ่งสองสามตึ๊บ เออโอเค อันนี้เห็นยังยาววันนั้นเลย ถ้าเจ็บให้บอกอีก ยังให้อะไรตอนแบบเจ็บมากหรอ ขออนุญาตใส่มือนะครับ เคี่ยวได้ครั้งเดียวพี่น้อง แซลมอน หืม
เป็นยังไง
โอ้ เจ้าหลวกปะ
อืม
นี่มันสุก
เขาไม่ซื้อผักของกินนี่ ก็ตัก
ผักหอมปะ หอมยังสุก
ก็ตักผักใส่
สุก ขออนุญาตเด้อครับใส่มือ บ่สุภาพปานใดเนาะ กินแล้วเพราะว่ามันต้องคอยยิบคอยยอมพี่น้องมันเจ็บเขียว ผักสุกสิพ่อไปสุก สุก
อืม
ตักผักอ่อนๆพี่น้องมาวางใส่แซลมอนสุกเลย ผู้ใดเนาะมาแม่นคอยคอยเห็น มาว่าคอยว่าแมบเอ้ยแมบใครวะ <coughs> ก็ฮู้อยู่ว่าดังแมบเนาะพี่น้องมันว่า ใครอยากได้เนาะ เลือกไว้ได้แหล้ว อยากเห็นคนเหม็นเนาะ ดังโมสมได้วะมาแบ่งกันแหน่ พี่น้อง ขอสิว่าเนาะ ไปซื้อใหม่อันนี้ กิบบออะไรเนี่ย ซื้อมาพันกว่าบาทไปใส่ อย่าไปหาซื้อเด้อใครที่กำลังซื้อ พอๆกับมือเขาเองพี่น้องความนิ่ง มันก็นิ่งอยู่แต่ว่ามันหนักนี่เวลาถ่ายไปปวดข้อมือใส่ยาก
ใส่ยาก มันคือตัวนี้เนาะ ตัวนี้ใส่ง่ายอ่ะ
บ่ถ้าถ้าราคามันถูกก็โอเคอยู่ พันกว่าคุณภาพมันอะ
เป็น
เทียบเท่ากับ ร้อยกว่าสองร้อย
หลักสิบดีกว่าเนาะ
พวกที่เขาขายในอ่าแอปต่อต่อเนาะ เขามาเทียบกัน ซื้อมาพันกว่าไปใส่ ไปอะไรก็ทักมาเด้อ
ขายฟรี
มันก็มีอยู่บางฟังสัตว์ ขายแล้วเลย
คือเดี๋ยวว่าจะให้ฟรี
เจ็ดแปดร้อยนะขายนะซื้อมาพันสองพันสองร้อยกว่าบาท
บ่ได้ใช้เนาะ
ตอนกลับลาวซื้อมาว่าสิไปถ่ายคลิปงามๆ ที่ไม่ได้โอ้ หนักกระเป๋ายกกระเป๋าหาบถือไป เห็ดมาคักเออมันเห็ดมา กันสั่นพี่น้อง มันก็ได้อยู่ในระดับนี้เฮาเฮ็ดจังซี่ได้อยู่ จังซี่ได้ครับเลย
ถ้าตังไว้แล้ว
มันได้ไปว่าบ่หลายนะแบบ ซัมนี่ได้อยู่ซัมนี่นี่ตัวเบิ่งแกนเนาะมันยังได้อยู่ยังนิ่งเนาะ คือข้อยข้อยอยากได้แบบว่าแบบอยากลงพื้นจ้ำไปสิมันก็ยังต่างอยู่นะ บางลงจ้ำมันบ่ไปบ่ได้บัดนี้พี่น้องนะ บ่ได้ มันก็เลยแบบบ่ตาม มันบ่ได้ตามที่ข้อยวางไว้ข้อยเลยแบบเสียใจนะข้อยคาดหวังไว้หลาย น่าจะเป็นเพราะข้อยคาดหวังอ๋อแมงสาบเว้ย ใจ ข้อยคาดหวังว่าสิย่างไปที่ มันบ่สั่น จริงๆมันสั่นคือเก่า เจ้าหลังมันอยู่ไสส่วนนี้
ล้างแล้วเนาะสองน้ำ
รู้สึกบ่ค่อยโอ้ บ๊ายบายพี่น้อง